เอ๊ะท่านผู้ชมอยู่ไหนนั่นไงคะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ค่ะคือสีน้ำมันนะคะหรือว่าอะไร อ่านภาษาจีนไม่ออก นี่ก็จะเป็นเคโดนะคะนี่แล้วเขาก็จะมีอันนี้ให้เราด้วย วันนี้วันเกิดหนูซื้อได้ทุกอย่างเพราะหนูรวย แกะก่อน นี่มีหลายสีมากเลยค่ะ นี่ เยอะมากเลยมีสามสีอันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์เดี๋ยวเรามาแกะอะไรกันเลยนะคะ เดี๋ยวใช้นี้เลยกัน นะคะ อืม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ค่ะ มันไม่เหนียวนะอันนี้นะคะทุกคนมันไม่เหนียวเลยนิดนึง นะคะอันนี้เป็นสีชมพูอ่อน เดี๋ยวทำเป็นพิซซ่า อันนี้มันจะไม่เหมือนแบบอันนี้แป้งโดเพราะว่าตอนแป้งโดมันจะติดอย่างนี้ค่ะ อันแรกมันจะนิดนึงแต่ที่จริงมันเยอะมากเลยค่ะหนูไม่รู้เลยนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ตอนนี้นะคะแล้วก็ขอลาไปก่อนไปเล่นอันนี้นะคะก็คือสลามของเรานะคะเราเราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย